นี่คือที่เราได้มาค่ะ เลข1ดีใจมากเลย นะคะ กาล่ากาหลอก สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ โคราชนะคะ เรามาทำอะไรที่โคราช
Come on.
เรามางานนี้ค่ะ POKEMON TCG EXHIBITION นะคะ ก็ งานเนี่ย ถ้าใครจะมา คือเขาจะแบ่งเป็นช่วงเนาะวันหนึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 9 ช่วง ช่วงละประมาณ 1 ชั่วโมง ประมาณช่วงละประมาณ 45 นาที แล้วเขาก็จะเคลียร์ 15 นาที ก็มารอบใหม่ ทั้งหมดคือจะเริ่มตั้งแต่ต้นชั่วโมง 11 โมง เที่ยง บ่าย บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 5 6 แล้วก็ถึงทุ่ม ทุ่มคือรอบสุดท้ายนะคะ ซึ่งวันเนี้ยเราเมื่อคืนเนาะ เอาเมื่อคืนก่อนนะคะ เมื่อคืนพอดีมาถึงตอนกลางคืนพอดีเลย ก็เลยได้รอบสุดท้ายมานะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ถ้า เรา เข้างาน แบบ เสียเงินอะเราจะเสียเงิน100เพื่อซื้อ บัตรตัวนี้ แล้วเราก็จะได้ซอง เทพเวหา3ซองนะคะ เทพเวหา3ซองกับ การ์ด promo นะคะ นี่นะคะ เทพเวหา3ซองนะคะ กับการ์ด promo นะคะ promo เนี่ยจะประกอบด้วย ลิซาดอน ฟูจิกิ โซฟูจิกิวานะสิ แล้วก็ คาแม็กซ์นะคะ3ตัว ซึ่งจะเป็นการ์ดฟอยล์ นะคะ ซึ่งเราจะต้องมาสุ่มกันว่าเราจะได้ตัวอะไรจากนี้นะคะ และในงานเทศกาลเนี่ยก็จะมีการ เอาตั๋วเนี่ย แล้วก็เอาหาการ์ดที่กากๆสักใบนึง การ์ดอะไรก็ได้ขอให้เป็นการ์ดโปเกมอนนะคะ <laughs> ใครจะเอาเทปไปเพื่อแลกก็ได้นะ เอาการ์ดไปแลกค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีตัวหมุนเนาะ ตัวหมุนแบบญี่ปุ่นอะหมุนเขาเรียกว่าอะไรอะที่หมุนเพื่อเอาลูกบอลนั้นจะมีตัวเลขติดอยู่ แล้วเราจะไปแลก เมื่อวานผมออกไปแลกมาแล้ว ผมได้ที่ค่ะ ยาเลลูตันค่ะ ยาเลลูตัน นี่ เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มันมีสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ซื้อ ของจาก B2S ซื้อเกี่ยวกับPOKEMON TCG Thailand นี่นะคะ ก็คือซื้อการ์ดนั่นแหละค่ะ ซื้อการ์ดครบ 150 บาท จะมีสิทธิ์ในการใช้ใบเสร็จตัวนั้นนะคะ ในการ เอาไปแลกบัตรหน้างานนะคะ เอาไปแลกบัตรหน้างานแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ สามารถเข้าได้เลยไม่ต้องจ่าย 100 บาท ได้สิทธิ์เหมือนกันเลยค่ะ หมุนการ์ดเอ่ยอะไรเอ่ยได้ซองนี้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะ ลองมาเปิดดูซิว่า 25 ปีของเมื่อวานที่เราได้มา เราได้อะไร แน่นอนอยู่แล้วว่าที่ซาดอนคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ มากที่สุดนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่า ใช้ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าหมุนสล็อต ปุ๊บจะเจาะรูหนึ่งครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดสมมติออกจากงานก็จะเจาะรูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ได้ฟูจิกิบานะ นะคะ ฟูจิกิบานะ <laughs> โอเค ก็ไม่แย่ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยงานกันในวันนี้ เราจะเกลือไหม ไม่รู้ค่ะ ก็ ไปเถอะจะได้รู้ว่าเกลือ หรือไม่เกลือ วันนี้เราจะถือ ถุงผ้าไปรักโลก อีกอย่างหนึ่งคือเอาของไปเยอะมันก็พะรุงพะรังอะเนาะ เราจะเอาของไปเฉพาะในสิ่งที่เราจำเป็นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะคะ เจอกัน
เอาแล้วนะคะ จากนี้ก็คือขั้นตอนแรกเราต้องรับบัตรคิวค่ะ ซึ่งตอนนี้คิวของเราคือบัตรคิวเนาะไม่ต้องดูตัวเลขนะคะ เพราะว่า เขาดูตามสีเนาะ รอบนี้เป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งผมใช้บัตร ใบเสร็จ B2S นะคะ ซื้อ 150 บาทเนาะ แล้วก็จะได้นี่ค่ะ เหมือนที่บอก
นี่นะคะ มีปิกาจูยักษ์ด้วย เนาะ หน้างานมันก็จะมี โปเกมอนชุดแรกนะคะ Sun Moon First Impact เนาะ ตัวนี้เราเคยซื้อมาเปิดอยู่100ใบนะคะ อือฮึ เคยซื้อมาเปิดแบบ100ใบ เกลือค่ะจำได้อยู่ แล้วก็มีปลุกตำนานด้วยนะคะ ปลุกตำนาน
โอเคนะคะ ตรงนี้จะเป็น โปเกมอนชุดแรกนะคะ ที่เป็น booster นะคะ เป็นของญี่ปุ่น เนาะ ตั้งแต่ปี 1996 นะคะ โอ้โห นานมาก ปิกาจูอ้วน ซึ่งตอนเนี้ย <coughs> ไอ้ starter 3 ตัวเนี่ย คือเขาทำมาแบบเป็นแบบฟอยล์ ที่ให้เราลุ้นนะคะ ที่เมื่อเช้าพี่นพเปิดไปเนาะ มันจะได้ตัวเนี้ยค่ะ ฟูจิกิบานะ ลิซาดอน แล้วก็จะได้ฮาแม็กนะคะ ซึ่งเมื่อเช้าเราได้ <laughs> ฟูจิกิบานะนะคะ ส่วนอันนี้คือการ์ด ของแต่ละประเทศนะคะ ถ้าดูภาษาเนาะซูมภาษา ภาษาก็จะเป็นภาษาของแต่ละประเทศ มีหลายประเทศเลย สเปนก็มี ต่อมาอันนี้จะอยู่ในเซต Sun and Moon อยู่นะคะ Sun and Moon ส่วนมากจะเป็น HR เนาะ ถ้าเป็นพวกโปเกมอน นะคะ UR ไม่ค่อยเห็นเลย แต่ UR เห็นอยู่ตรง ที่ซาเชียนกับซัมมาเซนต้านะคะ เดี๋ยวลองหา UR หน่อยซิมีไหม ไม่มี Super Bird นี่นะคะ อันนี้จะเป็นภาพวาดนะคะของการ์ดแต่ละใบเนาะ เป็นภาพวาดอาร์ตที่เขา เคยทำการส่งประกวดเนาะ ชื่อญี่ปุ่น อยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้อยู่ในชุดศึกตำนาน อันนี้เราเคยได้แล้ว ถ้าจำ อันนี้เราก็ได้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ไอตัวเนี้ยค่ะ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวว่าจะเปิดหาอยู่ อันนี้ อยู่ในชุดอะไร มันอยู่ในชุดศึกตำนานค่ะ ศึกตำนานยังหาซื้อได้อยู่นะ ถ้าปลุกตำนานนะหาซื้อไม่ได้ละ เฮ้ย อันนี้เป็นการ์ดชุดใหม่หมดเลยนะ อันนี้ยังหาได้อยู่ นี่ Sword and Shield อันนี้ก็หาซื้อได้อยู่ แต่ยังไม่ได้นะ แค่หาซื้อได้อยู่เฉยๆ เพราะว่าตอนนี้มันเขาจัดโปรโมชั่นนะคะว่า บล็อก 3-4 บล็อกล่าสุดเนี่ย เขาลดจาก 1,700 1,000 1,400 1,380 ใช่ เหลือ 2,250 นะคะ ไอ้พวกอะไรนะ ของ ของนายร้านนายอิน หรือใน Shopee ก็มีค่ะ มีคนเอามาขายอยู่ ขายมันเป็นโปรโมชั่น Mid-year sale เนาะ
โมงและ
นี่ค่ะ
สัญญาณเตือนให้เดินทาง
อันนี้เป็นการ์ดทองนะคะ เป็น UR ว่าจะตามล่าอยู่นะ เพราะว่า การ์ด กล่องเนี่ยยังหาได้อยู่ UR yeah นะคะ นี่เป็น S Burn S Burn เราก็ยังไม่เคยได้เลย เพราะว่าชุดต้นๆของ Sword and Shield นี่ก็คือแบบ ไม่ค่อยได้แตะอะไรกันมากมาย รู้สึกคนต่อ ข้างหลังนี่คือเขาต่อแถวหมุนเอา ลุ้นการ์ดด้านหลังนะคะ โอเค เราต่อแถวกัน เราจะเอาบัตรนี้นะคะไปแลกนะคะ กุซากุมะนะคะ เราจะไป
ไม่อย่าเรียกใช้คำว่ารัว อย่าใช้คำว่ารัว
อ๋อโทษ
อย่าใช้คำว่ารัวใช้ว่าคนเดียวดีกว่า
รอบนี้นะคะ บัตรคิวสีเขียวนะคะรอบเที่ยงนะคะท่านใดมีบัตรคิวสีเขียวนะคะ รอบเที่ยงเราเปิดจำหน่ายบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้อะไรคะอ๋อ
ส่วนบัตรคิวสีเหลืองรอบบ่ายโมงเหลือ
เย้
5 ท่านสุดท้ายค่ะ
ดูสิ เราได้เลขหนึ่งค่ะ
บัตรคิวรอบบ่ายโมงเหลือ
เราได้เลขหนึ่งนะคะ
5 ท่านสุดท้ายนะคะใครยังไม่ได้รับบัตรคิวรอบบ่ายโมงนะคะมารับได้เลยค่ะ
อ๋อแครอท น่ารักอ่ะ เป็น SR ด้วยนะคะ
ส่วนรอบบ่ายสองนะคะจะต้องไปรอรับตอนบ่ายโมงนะ
แต่มันเป็นแค่ V เนาะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อเนาะ ชุด EV Hero นี่คือปัญหาใหญ่สำหรับผม เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วเนาะแต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee ราคาจะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทถึง 4,000 เลย คือไอชุด EV Hero อ่ะ มันจะมีที่เป็น AA เนาะอันนี้ก็คือ รีเฟียนะคะรีเฟีย อันนี้รีเฟีย V แล้วรีเฟีย V แบบ AA ไม่มีเหรอ แปลกเนาะ แปลว่าไม่มีจริงๆด้วย อันนี้จะเป็น booster นะคะ แบบ AA อันนี้ shower แบบ AA นะคะ อันนี้คือกราเซียแบบ AA Thunder แบบ AA โอ้อันนี้สิ Thunder แบบ AA อันนี้ เอฟี่ค่ะ แล้วก็นิมเฟีย แล้วก็เบกี นี่ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ กาเซีย AA เสียดาย เสียดายจังเราไปซื้อมันไม่ทัน แต่ก็ยังทันอยู่นะถ้าเกิดว่าเราจะเปย์ ใช่ถ้าเราเปย์ ก็จะได้เนาะ ต่อมาก็จะมาดูไอตัวชุดที่มีขายอยู่นะคะ ก็คือตัว Perfect ค่าฟ้านะคะ จะเป็นของหน้าปกเป็นดิวรันโดเนาะ ถ้าใส่น้ำแห่งนภานี่รู้สึกปกจะเป็นของ อะไรนะเลคูซ่า นี่ค่ะ วันนั้น ดูเพจของใครก็ไม่รู้เนาะได้ ขอได้โกลูกวี โกลูกวี แบบ SR นะคะ เนี่ยอยากได้ดิวรันโดอ่ะน่ารักอ่ะ เดี๋ยวก่อน เราสั่งมาเยอะเลย แต่พวกนี้ก็จะมีพวกที่เป็นบัตรไอ UR ที่เป็น โปเกมอนเนาะก็จะมีเซซิเลีย ถ้าจำไม่ผิดจะมี อะไรอ่ะ ไอ้น้องหนาวร่างสามอ่ะ น้องหนาวร่างสามเหรอ อ่ะมาดูนี่ก่อนดีกว่า อันนี้เนาะ ไม่อยากจะเซ่หรอกนะเรามีครบแล้ว อันนี้ยังไม่ครบเลยเนี่ยอันนี้ยังขาดไป2 ใบ เพราะว่ามันต้องมีเลกูซ่า เลกูซ่าอ๋อมันขาดวูลาโอส อันนี้จู่โจมต่อเนื่องจู่โจมครั้งเดียวไม่มีนะคะ แล้วก็ตัวที่ไม่มีอีกตัวหนึ่งก็คือ ม้าไม่มีเลยอ่ะในเนี่ยที่จริงมันต้องมีม้าด้วย นะคะ25 ปีนี้ เราน่าจะครบแล้ว โอ๊ยทำไมเขาคว่ำหน้าการ์ดตรงนั้น What is this? ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องคว่ำหน้าการ์ดนะคะ อันนี้เรามี แล้ว อันเนี้ยเขาบอกว่า เดี๋ยวมันจะมากับชุดต่อไปนะคะแต่ว่าพอดีผมสั่งมาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยละ ปิกาจูขนมเค้กเนี่ยค่ะ อันนี้คือยังไม่ออกนะคะยังไม่ออกขาย ยังไม่ออกแจกนะคะ เนี่ยไอ้3ตัวนี้แหละ ลิซาดอน ฟูจิกิบานาคาเมสนะคะ3ตัวนี้ก็คือที่มากับซองสีเหลืองเนาะซองโปรโม โอเค เอาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆในภายในงานนะคะ ก็จะมีนี่เลย ดีเอก้านะคะ ดีเอก้าแบบ ตัวใหญ่เบิ่มเท่าขนาดของจริงนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เขาทดลองเล่นค่ะ โปเกมอนภาคอะไรนะ สัตว์ อาเซอุสนะคะ ที่เพิ่งวางจำหน่ายไป เมื่อปลายเดือนมกราเนาะ ซึ่งที่จริงตอนนี้ก็มีขายไปแล้วจะน้อยปิกาจูค่ะ ปิกาจูฮัลโหลฮัลโหลดึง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  ปิ้งปิ้ง น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยอย่าลืมไปแตะนะคะ อันนี้คือส่วนภายในร้านค่ะ ภายในช็อปนะคะ ภายในช็อปเนี่ยจะประกอบ ด้วย การ์ดนะคะ ที่เขาขายเป็นกล่องกล่องเนาะ กล่องละ 1,470 นะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจพวกนี้ก็จะเป็นพวก พวงกุญแจโปเกมอนตัว starter ทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ ซึ่ง แล้วก็ มี นี่เลยน้องแกะนี่น่ารักมาก นะคะ อันนี้ starter ภาคล่าสุดเนาะ อันนี้น้องหมี น้องหมีก่อนที่กลายเป็นบูลาโอสนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกันค่ะ เป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ตุ๊กตา อันนี้เป็นเหมือนพวงกุญแจที่เป็นที่บีบนะคะ อันนี้เป็นรูป กระต่ายไฟเนาะ อันนี้นี่ขาบีก้อนนี่ลองบีบดูปุ๊บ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  <laughs> ลองใช้ดู นี่ starter gen ใหม่นะคะ น้องกระต่าย น้อง จำชื่อไม่ได้ ที่น้องกิ้งก่าน้ำเนาะ ที่ร่างสาม อันนี้ลิงนะคะ ที่กลายเป็นแบบว่ากลายเป็นกอริลลาไปเลย แต่เก่งนะ อันนี้ปิกาจูค่ะ ปิกาจูใส่สูทนะคะ ใส่สูทผูกไทน่ารักมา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 ก เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ปิกาจู ของที่น่าจะเป็นของภาค มันเอามาเสริมกับภาคล่าสุดเห็นไหมคะว่าข้างหลังมันจะมีกระเป๋าแบกอยู่ นะคะ คือ ภาคอาเซอุสเนาะ มันจะ คือเราตัวละครเราจะได้ใส่กระเป๋าใบนี้ด้วย อันนี้จะเป็นปิกาจูแบบที่แบบมีขนด้วยอะค่ะ แบบฟลัฟฟี่นะคะ มีขนตุ้ม นะคะ นะคะก็จะสูงเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือพระเอกของงานนะคะ อันนี้คืออาเซอุส อะไรนะเกียร์ลุกไม่ใช่ อาเซอุส อันนี้ดีเอก้าค่ะพาวเกีย ใช่แล้ว ต้อง3ตัวนี้ต้องมาอยู่คู่กัน เนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นลิงไฟกับ เพนกวินเนาะข้างบนก็จะเป็นเต่าไม้นะคะ เป็น starter ของ gen อะไร สักอย่าง <laughs> สักอย่าง
โอเคค่ะ เราขอจบการ บรรยายเนาะเกี่ยวกับงานกิจกรรมนะคะ Pokemon Trading Card Game นะคะ ในวันนี้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าอยากติดตามช่องของพี่นกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และคราวหน้าถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆ เราจะมาบอกอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้พี่นกอยู่โคราชเนาะนอนโรงแรมโคราช นี่แหละ แต่ว่า งานจะไปที่เชียงใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่พลาดค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ รอบหนึ่งก็ได้เนาะ ไปก่อนนะคะ บาย